สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสพัชนันท์จันทรัตน์นะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจปลาไสอวนแม่แกวดสูตรโบราณ ตำบลดอนตะโก อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปลาส้มกับปลาไสอวนเนี่ยคือเป็นปลาตัวเดียวกัน แล้วแต่ว่าใช้เรียกในนามแต่ละพื้นที่ คำว่าปลาไสอวนเนี่ยค่ะ อวนคือข้าวคั่ว ซึ่งจะมีรสชาติมีความเปรี้ยว มีความกรอบ แล้วก็อร่อยตามตามอรรถรสของคนนครศรีธรรมราชค่ะคือสูตรนี้สูตรตำนานกว่าร้อยปีเนี่ยค่ะ สูตรโบราณเนี่ยค่ะ เรารับสูตรที่ตกทอดกันมาจากแม่เฒ่า ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เราทำด้วยการหมักด้วยไหเพื่อที่จะถนอมอาหารไว้ให้ได้กินได้นานๆค่ะ ปลาไสอวนของแม่แกวดก็คือมีเอกลักษณ์นะคะ เราจะทำเป็นชิ้นขนาดพอคำ ซึ่งจะไม่เหมือนกับปลาไสอวนของเจ้าอื่นๆที่ทำทั้งตัวนะคะ ของเราจะมีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมหอมละมุน ด้วยความที่เราใกล้ชิดกับแม่ เติบโตกับแม่ เติบโตมากับคุณยายหรือแม่เฒ่านะคะ รสชาติเราจะมีความคุ้นเคยคุ้นชินที่มีความพิเศษสำหรับเราที่เราได้กินมาตลอดนะคะ รสชาติของปลาส้มที่แม่ทำเนี่ยค่ะ แม่ได้คัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด ทำด้วยความตั้งใจ ทำให้ลูกได้ทาน เราก็ได้รับรสชาติแล้วก็ได้รับวิถีชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เราคิดว่าปลาส้มของเราเนี่ยคือมีความอร่อยเราก็เลยอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชิมว่าความตั้งใจที่เราถ่ายทอดมาได้รับความตั้งใจจากแม่มาเนี่ยค่ะ ว่ามันอร่อยแค่ไหน เนื่องจากคำว่าปลาไสอวนหรือปลาส้มของเราเนี่ยค่ะ มันเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ เราได้รับสูตรมาจากการใช้ชีวิตแบบวิถีชาวบ้าน ซึ่งพอเราเอามาพัฒนา ซึ่งจะขายบนโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ เราเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาบางตัวเราก็แก้ได้บ้างด้วยตัวเองด้วยด้วยทางกลุ่มที่ช่วยเหลือกัน แต่ปัญหาบางตัวเราก็ไม่สามารถแก้ไขเองได้ เราจึงได้เข้าไปปรึกษาทางอุทยานวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เพื่อจะแก้ไขปัญหาแล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งคำตอบที่เราได้แล้วก็การให้คำช่วยเหลือจากอุทยานวิทย์เนี่ยค่ะดีมากเลยค่ะ นอกจากที่ว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องปลาส้มได้แล้ว เรายังได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์จากปลาส้มได้ต่อยอดเป็นผงโรยข้าว ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะคะ มีทั้งสูตรต้มยำ สูตรข้าวยำ สูตรผัดกะเพรา แล้วก็สูตรใบเหลียงนะคะ ซึ่งรสชาติเหมือนกินเหมือนโนริสาหร่ายมากๆนะคะ การทำปลาส้มหรือว่าปลาไสอวนนะคะ ที่เราได้มอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ เหมือนเป็นการส่งต่อฝีมือแม่ที่ทำให้ลูกกินนะคะ ความอร่อยยังเหมือนเดิม ทุกอย่างยังเป็นสูตรโบราณแบบเดิมนะคะ ทุกคนที่ได้ชิมเหมือนกับ ได้ชิมฝีมือของแม่พี่นันโดยตรงเลยค่ะ ด้วยความที่ แม่ นะคะ ทุกคนรู้ถึงคำว่าแม่ แม่ของพี่ก็คือเหมือนแม่กับของทุกคนนะคะ พี่เป็นลูกคนเดียว เพราะฉะนั้น ความรักความห่วงใยทุกอย่าง แม่มีทุ่มเทให้พี่ได้หมดทั้งคนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะสนิทแล้วก็คุยกันทุกเรื่องใกล้ชิดกันมาก ตั้งแต่เล็กจนโต จนที่แม่ไม่สบาย แล้วก็ถึงวันที่แม่จากไป นะคะ ทุกอย่างเราได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด แม่มอบให้แต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเสมอ โดยที่ไม่ต้องไปแบ่งปันให้กับคนอื่น พี่อยากบอกว่า แม่มาเสียชีวิตตอนอายุแปดสิบสี่ปี มันเร็วมากสำหรับพี่ เราอยากอยู่กับแม่ไปแบบนี้ไปนานๆ เมื่อก่อนเราลำบาก เราไม่ไม่สามารถตอบแทนแม่ได้แต่ เราทำได้เฉพาะสิ่งที่เราทำได้ ตอนนี้เราสบาย เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากปลาใส่อวนที่แม่มอบให้ นะคะ เราอยากพาแม่ไปกินข้าว เราอยากพาแม่ไปเที่ยว ตอนนี้เรามีรถ เรามีบ้าน แต่แม่ก็มาจากไป ซึ่ง ความรู้สึกตรงนี้ค่ะ จริงๆเรายังอยากให้แม่อยู่ อยากให้แม่อยู่ได้ใช้เงิน ได้รับแต่สิ่งที่สะดวกสบาย มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่แม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว อยากบอกแม่ว่า ลูกรักแม่ อยากให้แม่กลับมา แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ